ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย การค้าขาย เป็นวิชาชีพอย่างหนึ่ง เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ต้องมีอัตลักษณ์ มีเอกลักษณ์ เป็นของตัวเอง คนบางคนเอ๊ะ ไม่น่าจะขายได้กลับขายได้ คนบางคน ดูประหนึ่งว่า ไม่น่าจะประสบผลสำเร็จกลับประสบผลสำเร็จในชีวิต อย่าง มาดามใจหรือสมใจเทศทอง ขายกับข้าว ทำบะจ่าง ก๋วยเตี๋ยวหลอด ทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทุกวันไม่ซ้ำกัน ปรากฏว่าใครมาก็กิน ใครมาก็รับประทาน ฝีมือสุดยอด ยิ่งไปกว่านั้นได้เพื่อน ได้เพื่อนโปรโมท คุณสุรีพร อุดมกิจธนกุล มาคุยทุกเช้า โปรโมทอาหารทุกวัน วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดสุดยอดเลย ผัดไทยก็เยี่ยมเลย ราดหน้าไม่ต้องพูดถึง ยิ่งไปกว่านั้น ของต่างๆที่พึงมีพึงเป็น เป็นของใหม่ เป็นของสะอาด แล้วก็ รสชาติดี การรสชาตินี้เกิดจากการสังเกตนะ เกิดจากการสังเกตของคน ป้าใจเล่าให้ฟังว่าเห็นเขาทำอาหาร ไปแอบดูอยู่ เขาใส่เครื่องเคียงอะไรบ้าง ใส่น้ำซุปอะไรบ้าง วิธีการทำอย่างไรบ้าง เอามาปรับเอามาปรุง ตามสูตรของตัวเอง แต่ต้องจำสูตรให้แม่นยำ แม้กระทั่งไฟ ควรใช้ไฟร้อนขนาดไหน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า อาหารต้องร้อนๆ ถึงจะมีรสชาติอร่อย ประกอบกับ น้ำคำ เสียงเรียก เสียงร้อง เสียงแนะนำ บ่งบอกถึงอาหาร ทำให้เกิดรสชาติที่ดี เป็นรสชาติที่ กระตุ้นให้อยากทานอาหารดังกล่าว คุณสิโมสุนีพรหรือเจลิน มาเป็นประจำเลย มีความสุข ที่ได้มาคุยกัน ยิ้มให้คนนู้น ทักทายคนนี้ เรียกคนนู้นกลายเป็นกลุ่มของอาหาร ที่น่าอนุโมทนาสาธุการ ยิ่งไปกว่านั้นก็ ใส่บาตรด้วย ทำบุญด้วย ได้มีโอกาสพูดคุยด้วย ฟังธรรมะไปด้วยในแต่ละวันในแต่ละวัน มันก็ก่อให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ทันโตเศโธมนุเสสุคนฝึกตนชนะคนทั้งปวง ให้ธรรมะไปด้วย นอกจากนี้ สีลังโลเกอนุทังศีลเป็นเยี่ยมในโลกนี้ อันไหนที่ยังไม่เข้าใจก็อธิบายเข้าใจ ยิ่งไปกว่านั้นเกี่ยวเรื่องอานาปานสติ ทำด้วยมีสติ ตั้งใจทำ ทำด้วยใจ มันจะมีรสชาติอร่อยที่สุดเลย พูดคุยกับคนทุกคนอย่างตั้งใจ อย่างมีความเมตตาเอื้ออาทร เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ของการ ค้าขาย ขออนุโมทนาสาธุการ กับ คุณสมใจเทศทอง สุภาพสตรีทุกผู้มีความขยันเป็นที่สุด ตื่นตีหนึ่งทุกวัน นอนสองทุ่มทุกวัน ตีหนึ่งตื่นแล้ว ทำงาน ทำอย่างนี้ทุกวัน สามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ เป็นดีเยี่ยมที่สุด สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาสตูมาวินาสันตุอายุวันโนสุขังพลัง